วันนี้คือง่ายๆคือจากคลิปเสียงคุณเซนโอนิ่งแล้วพี่ก็ไม่ไว้ใจก็เป็นนายกรัฐมนตรีต่อแล้วใช่ไหม
คือ จะไว้ใจได้ไง
เออ
คือไม่ใช่พี่คนเดียวนะทั้งประเทศนะ
เออ
พี่เชื่อว่าคนไม่ต่ำกว่า 80-90% ตอนเนี้ยคิดเหมือนกัน
เปอร์เซ็นต์
อุ๊งอิ๊งทำอย่างเงี้ยเป็นคุณูปการต่อประเทศนะก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นเหลืองส้มแดงนะตอนนี้ก็มารวมตัวกันนะ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้นายกเนี่ยลาออก
ครับ
ให้นายกแสดงสปิริตลาออกแต่นายกเนี่ยก็ทำให้โลกเซอร์ไพรส์คือทำผิดขนาดนี้ก็ไม่ยอมลาออก
ครับ แล้วไปดีมทีมรัฐบาลใหม่อีกเนาะแล้วตั้งโอ้โหอุ๊งอิ๊งสองอีก
รู้ ใช่ และรู้ไหมว่าทั่วโลกเนี่ยเอาข่าวนี้ไปกระจายหมดเลย
ครับ
ว่านายกน่ะคุยกับฮุนเซนอย่างนี้งี้อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าให้กองทัพเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ว่าให้กองทัพว่ากองทัพไม่ใช่พวกตัวเองอย่างเงี้ยอายเขาไหมล่ะใช่ไหม
ครับ นักการเมืองที่ไปต่อกับนายกอุ๊งอิ๊งเนาะไม่หนีไม่พ้นคำว่าเพื่อประเทศชาติต้องไปต่อ
เพื่อประเทศชาติต้องไปต่อมันจะไปต่อได้ไงในเมื่อผู้นำมีความคิดอย่างเงี้ยมันไปต่อได้ยังไง
ใช่ เราจะให้ผู้นำขายชาติไปต่อได้ไงอ่ะพี่มันขายชาติแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าขายชาติขายกองทัพด้วยนะไม่ใช่ขายชาติอย่างเดียวนะ
เออใช่ ขายกองทัพด้วย
แล้วมีความคิดอย่างเงี้ยเราจะไปต่อได้ยังไงแล้วประเทศชาติเราจะเป็นยังไง
ใช่
ในเมื่อผู้นำเราเนี่ยมีความคิดที่จะเอาสมบัติชาติไปแลกเปลี่ยนนะอะไรกับเขมรอันนี้เราฟังคลิปเราคิดอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ อืม
เหมือนจะเอาสมบัติชาติเนี่ยไปแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ของตัวเองและครอบครัวนะกับเขมรนะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่เพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อชาติไทยนะไม่ใช่นะ
ครับครับ ครับ
แล้วจะเป็นผู้นำเราต่อไปได้ยังไง
ก็นั่นสิพี่
อย่างนี้เราก็ต้องมานั่งใจตุ้มๆต่อมทุกวันสิว่าเอ้าเราจะเชื่อผู้นำคนนี้ไปได้อีกสักเท่าไหร่เพราะ ประโยคแรกก็คืออะไรนะพอเอามหาไทยออกก็คือจะผลักดันคาสิโนแล้วคาสิโนก็คือแสดงออกมาจงจ้งแบบไม่อายอ่ะว่าจะเอาคาสิโนกับพนันออนไลน์เนี่ยเข้าสภาอีกแล้วอะไรเงี้ยก็คือทำประโยชน์เพื่อครอบครัวตัวเอง
อืม
กับกลุ่มทุนตัวเอง